นิทานเรื่องลูกเลี้ยงทรพี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหญิงม่ายชื่อแม่มะลิ เธอมีลูกชายอยู่คนเดียวชื่อ ชิน ตั้งแต่สามีเสียชีวิตไป แม่มะลิก็ทุ่มเทชีวิตทั้งหมดในการเลี้ยงดูลูกชายคนนี้ ชินเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดและแข็งแรง แต่เมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ห่างเหินและไม่สนใจคำสอนของแม่เหมือนเมื่อก่อน วันหนึ่ง แม่มะลิได้พบกับชายคนหนึ่งชื่อนายศิลป์ซึ่งเป็นคนดีและจริงใจ ทั้งสองตกลงแต่งงานกัน และนายศิลป์ก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้าน เพื่อดูแลแม่มะลิและชิน แม้ว่าเขาจะพยายามทำหน้าที่พ่อเลี้ยงให้ดีที่สุด แต่ชินกลับไม่พอใจ และเริ่มแสดงพฤติกรรมไม่ดี ชินไม่ยอมรับนายศิลป์เป็นพ่อเลี้ยงของเขา และมักพูดจาก้าวร้าวกับแม่ และนายศิลป์อยู่เสมอ ทำไมแม่ต้องเอาคนอื่นมาแทนพ่อของข้าด้วย ชินถามด้วยน้ำเสียงโกรธ ลูก แม่ไม่เคยคิดให้ใครมาแทนพ่อของเจ้า นายศิลป์เขาแค่ต้องการช่วยเหลือเรา และดูแลครอบครัว แม่มะลิพยายามอธิบาย แต่ชินไม่ฟัง และเริ่มออกจากบ้านไป นานๆกลับมาในสภาพเมาไม้และใช้เงินของแม่อย่างไม่บรรยะบรรยัง จนกระทั่งครอบครัวเริ่มลำบาก เมื่อชินเห็นว่าแม่ของเขายังรักและดูแลนายศิลป์อย่างดี เขาก็เริ่มคิดแผนร้าย วันหนึ่ง ชินได้วางแผนหลอกลวงแม่มะลิ โดยบอกว่าต้องการจะพาแม่ไปท่องเที่ยวที่ชนบท เพื่อพักผ่อนจากความเหน็ดเหนื่อย แม่ เราไปที่ป่าเขาเพื่อพักผ่อนกันเถิด ข้ารู้ว่าแม่เหนื่อยจากการทำงานหนักมานาน ชินพูดด้วยน้ำเสียงที่ทำให้แม่เชื่อใจ แม่มะลิดีใจที่ลูกชายคิดถึงเธอ และเห็นด้วย จึงออกเดินทางไปกับชิน ทั้งสองไปยังป่าลึก แต่เมื่อไปถึงกลางป่า ชินก็ทิ้งแม่ไว้เพียงลำพัง และหนีกลับมาในหมู่บ้าน ทิ้งให้แม่มะลิอยู่ท่ามกลางความมืด และอันตรายในป่า ในขณะที่ชินเดินทางกลับบ้าน เขารู้สึกดีใจที่ไม่ต้องมีแม่และนายศิลป์คอยบังคับ หรือสั่งสอนอีกต่อไป แต่ขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกผิด เริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของเขา เสียงของแม่ที่เคยดูแลและปลอบโยนเขายังคงดังขึ้นในหัว ข้าทำถูกแล้วเหรอที่ทิ้งแม่ไว้ในป่า ชินคิดในใจ คืนนั้นชินไม่สามารถนอนหลับได้ เสียงแห่งความรู้สึกผิด เริ่มเข้มข้นขึ้น จนเขาตัดสินใจที่จะกลับไปหามารดาในป่า ชินรีบเดินทางกลับไปยังป่าที่เขาทิ้งแม่มะลิไว้ เขาเดินหามารดาด้วยความหวังว่าจะพบเธอว่ายังมีชีวิตอยู่ หลังจากเดินหามานานหลายชั่วโมง ในที่สุด เขาก็พบกับแม่มะลิที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ร่างของแม่มะลิอ่อนแรงและเหนื่อยล้า แม่ แม่ข้าขอโทษ ข้าผิดไปแล้ว แม่ให้อภัยข้าได้ไหม ชินพูดพลางคุกเข่าลงตรงหน้าแม่มะลิ แม่มะลิแม้จะอ่อนแรงและเจ็บปวด แต่หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความรักที่มีต่อลูกเสมอ เธอยิ้มให้อย่างอ่อนโยน และลูบศีรษะชิน ลูกของแม่ แม่ไม่เคยโกรธเจ้าเลย แม่ให้อภัยเจ้าเสมอ แม่มะลิกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ชินน้ำตาไหล เขาสำนึกผิดในสิ่งที่ตนทำ และสัญญากับแม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาพาแม่กลับบ้าน และดูแลแม่เป็นอย่างดีตั้งแต่นั้นมา หลังจากเหตุการณ์ในป่า ชินเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างมาก เขาเริ่มทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงแม่และนายศิลป์และหยุดพฤติกรรมที่ก้าวร้าว ชินเริ่มเคารพและยอมรับนายศิลป์ในฐานะพ่อเลี้ยง เขารู้ว่านายศิลป์รักและห่วงใยแม่มะลิอย่างแท้จริง ในที่สุด ชินได้กลายเป็นลูกชายที่ดีอีกครั้ง ครอบครัวของพวกเขากลับมามีความสุขและสมานฉันท์ ชินเรียนรู้ว่าความรักและการให้อภัย คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ